มานั่ง
เดี๋ยวอยู่ในบ้านแล้วกันเป็นแบบตัว
มานั่งมานั่ง
secret
รู้สึกแกฝากคัลลอลิงก์ไอ้ตรงหน้า live stream ให้หน่อยได้ป่ะแล้วไปส่งในห้องไอ้โซน live stream
ไหนวะ
ไอ้ YouTube กูอะ
ก็ ก๊อปปี้หน้า live stream
อืม copy link อะแล้วเอาไปไว้ในโซน
คือยังไง
มึงเห็นในช่องดิสกูไหมที่มันจะมีแบบเออมีแจ้งเตือนว่าเออลงคลิปใหม่นะเออลงไลฟ์นะอะไรเงี้ย
ประเด็น
เออฝากหน่อย
อ่ะ แล้วไปเอา คือกูต้องกดไปดูช่องมึงก่อนนะหรือว่าไง
ใช่ใช่ไปที่ช่องกูก่อน ไลฟ์ขึ้นบอก
ขึ้น
โอเค ตอนนี้กูก็อยู่ตรงหน้า donate ได้เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้อยู่หน้า
ขึ้น
donate แล้วไอเสียงแจ้งเตือน donate มันไม่ขึ้น ไป
แล้วนะ
ไปนั่ง ไปนั่งไป
แก้บ้านก่อนนิดนึง
ไอตอนเนี้ย ถ้าหลานไปดูไลฟ์นะบอกเลยยังมีลิงอยู่ติดหัวน้าอยู่เลย
มันมีอยู่แล้วแหละลิงอ่ะ
เอาผมเอาลงเข้าไปใส่ดูดิลิงบัวแล้ว
ลิงฟู
ลิงจริงๆอะ
ต้องมีกล้าม
แล้วลิงมีกล้ามไม่ใช่ตัวมีกล้ามยังไม่ใช่
แล้วกูต้องไปก๊อปอะไรคือกูต้องไปก๊อปลิงก์มาให้มึงอ่ะ
ใช่ใช่ก๊อปลิงก์มาให้นะแล้วก็ส่งไปในห้องนั้น
ก๊อปลิงก์แชร์โพสต์อะนะ
อืมใช่
จะใช้ไอ้ตัวนี้ปะ
อ่ะก๊อปให้ละ
แล้วก็ไปส่งในห้องไอ live stream ให้หน่อย
ส่งอะส่งแล้วส่งแล้วส่งเรียบร้อยแล้วมึงเขียนเองได้ไหม
ได้ได้ได้
นักกี้จะใช้ตัวนี้ป่ะตัว PNG ป่ะ
หลานเปลี่ยนเอาได้เลยหลานเปลี่ยนเอาได้เลยเพราะว่ายังไงมันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติ
ตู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 
ใช่เนาะเดี๋ยวนะ
ร้องเองนี่โดนลิขสิทธิ์ปะวะ
ไม่น่านะ ไม่น่าเหลือเอ้ยไม่ใช่
โอ้มี ไม่น่าเหลือ เอาตัวมีกล้ามแล้วกัน
อืม
เฮ้ยถ้า เอ้ยยา วางอีกได้กากเอ้ย ไม่สนมึงหรอก นี่อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ แล้วมึงเดินจงกรมรอบบ้านกูทำไมไก่ ไม่ใช่
<laughs>
มันแพะมันแกะ
แกะ
ตั้งน้ำเกียอะไรอย่างงี้วะ
แล้วไก่ไหนวะ
ไก่
ไก่ไหนวะ
เรียกทุกอย่างว่าไอ้ไก่
โอ้โหด่าคือเหมือนแอบหลอกด่าถามอ้อม
<chuckles>
ย่า เดี๋ยวฝากดูช่องแชทให้หน่อยนะ
ไหนวะ
อืม
จะให้เป็นสิริบ้างงี้ ใครแดกยาหน้าบ้านกู
ใครเด็กยาลาบานกู
อืม
ให้เคลียร์ให้แกะเคลียร์หญ้าในบ้านให้ดิ
เสียงตัด <chuckles>
หลานอยู่ไหน
โอ้โหเดี๋ยวค่อยดำก็ได้โอ้ย
โอ้นี่เน็ตขีดเดียวโอ้ my god
อยู่ในบ้าน เน็ตทีเดียว <laughs>
เน็ตมันเหลือขีดเดียวเพราะไลฟ์ด้วยไง แล้วไลฟ์อ่ะมันดูดเน็ตไงประเด็น
อืม
แป๊บนึงนะเพิ่งสังเกตทำไมเรือ
อ๋อ
มันอยู่อย่างนี้ แล้วลุงกูหายไปไหน เฮ้ยวิลเลเจอร์หาย
กูฆ่ามันทิ้งไป แล้วไงกูก็บอกมันไปก่อน
<chuckles>
ไม่ได้หายมันกูฆ่าทิ้งไปแล้วแล้วกูก็มาใส่ในนี้ กูก็เคยพูดไว้อยู่นะว่า แล้วไปถ้าถามว่าเรือมันอยู่เงี้ยเหรอกูว่าต้องมีตัวอะไรสักตัวไปดันมันแน่นอน
ปลาหมึกนั่นแหละทางนั้นอะ
แล้วหมึกก็ไม่รู้คิดสั้นอะไรนักหนาไม่ขึ้นมาตายกันสองตัว
ลุงกลับมาก่อน
หมึกคิดสั้น
แม่นเฝ้า
กูพังบาเรียทิ้งไปแล้วนะ
มาเรียยังไงก็ต้องปิดการประตู
อืม
เพราะว่ากูอยากให้วิลเลเจอร์แม่งอยู่ข้างในไม่อยากให้มันออก ไปเดี๋ยวแม่งก็ตกน้ำอีก เออนั่นแหละอาชีพไป มาดูซิลุงขายอะไร ลุงรับโอ้โหลุงรับซื้อทั้งสองอย่างใยแมงมุมกับถ่าน ดูดิ
อืม
ดูลุงดิ ลุงต้องการใยแมงมุมกับถ่าน
เกะ
แกะหมูฮะเอ้ยไม่นั่นมันกบ
อ้อ แกะหมูฮะ เฮียอะไรเนี่ย โอเค ทำบันไดละ
ก็หนึ่ง
เสร็จแล้ว
มาแก้บันไดเฉย
ลุงรับซื้อปลาสดๆร้อนๆอ๋อซื้อไม่ได้แล้ว ก็เอาปลามาขายแล้วกัน ต้องการปลาสดใช่ไหมลูก สดสดร้อนๆเลย
เออเดี๋ยวจะเปลี่ยน shader นี่หว่า
โอ้แซลมอน
<coughs>
Enchant Unbreaking โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ13 emerald กูนึกว่า10 emerald นึกว่ามึงเพิ่มราคา เพิ่มราคาแม่งเกือบตีลุงละ <laughs> เกือบละ
เกือบตีลุงละ
ปานิโม โอเค ซึ่ง ลุงแกรับซื้อเรือด้วย โอเค <laughs> เดี๋ยวทำกำแพงต่อเดี๋ยว ไปแบบว่าอันนี้ ทำไมดูเงียบกันหมดจังเลย
หนึ่ง
กูจะไปเข้าห้องน้ำไม่ใช่หรอก
โอเคเลย
เออ เดี๋ยวกูปิดไมค์ก่อน
ได้
เดี๋ยวแย่นี่งั้นไหนได้วะเดี๋ยวนี่โอเคเก่ง
เออหลาน
ว่า
ว่างดูแชทไลฟ์ของน้าให้หน่อยได้ไหม
ได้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 
ขี้เกียจสลับหน้าไปสลับหน้ามาแม่งชอบค้าง
เออ อย่าทำแบบนี้
<laughs> อย่าทำแบบนี้
ปะ เก่ง ค่อยดูดีขึ้นหน่อยเป็นยังไงก่อนอยู่ไหนวะ Lucky Tempest
<laughs> นักกินเลย
อันนี้
เอาจริงๆไม่หลานตรงโปรไฟล์ Discord มันก็มีขึ้นให้ดูไอ้
เคลียร์เลย
live stream นะ
อะไร
ใช่
โอ้ไม่รู้เลย
อ๋อ โอเคเลย <laughs> ไปคิดดูนะไอ้ปกไลฟ์เนี่ยคือตั้งแบบลิงตัวหนึ่งนะ
ยังไม่มีใคร บอกอะไรคือมีลิงตัวหนึ่งด้วย
ใช่ เพราะว่าเราคือลิงไงนะ
เราคือลิง
ลิงอาราอูตัง
แล้วทำไมตัวผมเป็นอย่างนั้นวะน่ะ
ไปอยู่ในหัวแล้วมุดไปอยู่ในหัวแล้ว ตัวเล็กไง
ตัวผมอยู่ในตัวนักกี้
นี่ไงลิงเกาะหัว
ลิงกอ
ตามที่หลายเคยบอกลิงเกาะหัว เดี๋ยวนี้ออกเพราะว่า มันสั้นประมาณเนี้ยกำแพงตอนแรกแต่ว่าอันนี้ทำให้ยาวขึ้นจะได้แบบ เป็นรอบๆกำแพงหมู่บ้านซะหน่อย
โอเค ไม่สวยมันไม่มีอันเนี้ย โกรธ โกรธแล้วไม่รู้โกรธไปก่อน
เอา อะไร
<chuckles> ลืมปะไม้ตรงนี้เดินเดี๋ยวปะไม้มันนึง
เอา
ที่ไหนวะ มันแหว่ง บ้านแหว่ง บ้านฉันแหว่ง
ไม่เขียว
ไหนวะอันนี้
อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยบุตร
เออ
เก็บกลับมาแล้ว
อืมตรงนี้ด้วยเหรอ
ชีวิตนี้
เดี๋ยวค่อย ชีวิตนี้ฉันไม่เอาอะไรแล้ว
<laughs> เอ๊ะเดี๋ยวหลังคาค่อยต่อดีกว่าเดี๋ยวต่อกำแพงก่อน
เดี๋ยวค่อยไปอันนี้ก็ได้ เสพ พี่ชายเมื่อไหร่พี่ชายจะทำ ซอยครับพี่ผมจะได้ย้ายบ้านแล้ว
ร้านไปถึงหน้าเหรอ
ใช่
ไอ้หลานอาบ้านอ่ะเดี๋ยวจะให้มาติดตรงนี้เลย เห็นไอ้ตรงนี้ไหม
ตกตรงไหน
มาตรงหลังบ้าน
อ๋อนักกี้อยู่ไหน เนี่ยหลังบ้านเนี่ย
หลังบ้านเลย จะให้ทำจุดใกล้ๆตรงกำแพงนี้เลย
อันนี้นะ อ่ะ
เดี๋ยวกะขนาดให้แป๊บนึงขอไปนับไอ้ตรงนี้ก่อน
อ๋อ โอเคได้
ยาว ยาวตรงนี้
ดูเนี่ย
18ใช่ไหมเมื่อกี้แม่งแหลกไปรอบนึงแล้ว ไม่มั่นใจ วางซื้อมาแล้วไง ซึ่งเราจะเริ่มจากด้านหลัง ห่าง3ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ก็คือหลานน่ะต้องมายืนตรงบล็อกสีขาวตรงนี้ระหว่างแต่แนะนำว่า copy ใหม่นะ เพราะว่าเราออกเซิร์ฟเข้าใหม่
ได้
เสียงอะไรมาดังวืบวะ
อืมโอเค
คุณนึกว่าตัวอะไรอยู่บนหลังคาไม่ใช่ไอ้เหี้ยตอนละ
แต่ละ โอเค <laughs> หล่อนละ ก็คือไอจุด อันเนี้ย
จุดสีขาวที่อยู่ห่างจากกำแพงอะ
ไนกี้อยู่ไหน จุดสีขาวที่อยู่ห่างจากกำแพงก็คือจุดไอจุดตรงที่อยู่ตรงพื้นใช่ป่ะ
ละลายเหรอ กินเลย
ไอจะถามว่าอะไรวะ ฮะ
ป่ะเปลี่ยนเป็นอันนี้อ่ะ ตรงนี้นะยืนจุดตรงนี้
แล้วก็ ยังไม่ได้กระปีหนึ่งใจเย็น
หลานก๊อปปี้แล้วไปยืนตรงไอเห็นนี้ก่อน
<laughs> ลืมกระปี
ก๊อปปี้ แบบคลิกซ้ายบล็อกนี้คลิกขวาตรง
นี่ อย่าบังดิ แล้วก็กระปีเนาะ
การเน็ตตัวเองแม่งเวลาเนี่ย
โอเค
แล้วเน็ตกระชากชิบหายเลย
ปึ้งเสร็จเรียบร้อย
โอเคสิ่งที่ต้องจัดการคือพื้น <laughs> ข้างในเป็นหญ้าหมดเลย
จริง ใช่คือข้างในใช่ ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวจะอ้ากันนึง
เดี๋ยวทางไฟเดี๋ยวกับทางเดินเลี้ยวไปอีกซอยหนึ่งเดี๋ยวทำให้
นะพื้นเลยดี
แต่ต้องทำไฟก่อน
ลืม โอเค
ตอนนั้นเดี๋ยวขอทำกำแพงรอบหมู่บ้านแป๊บ
อ๋อ โอเค
หลานน่าจะดูในมือถือได้เนาะไอช่องแชทอะ
ได้ ได้
เกิดมีคนทักมาเพราะนี่ก็ไม่ว่างอ่าน จะเรียกว่าไม่ว่างอ่านก็ไม่ได้เพราะว่า ลำบากตรงจุดที่ไอ้นี่ ลำบากตรงจุดที่ว่ามันสลับไปมาแล้วมันก็แหลกด้วยใช่นั่นแหละ
เหล็ก
ใช้สองจอได้อยากใช้นะมันใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าขาดอย่างเดียวคือสายจอไม่มีสายจอแม่งหายเก็บห้องปุ๊บสายจอแม่งโดนหลุมดำแดกไปแล้ว
<laughs> โดนลุมดำเด็ก
<laughs> สายจออันเก่าคือแบบโดนหลุมดำแดกไปแล้วอ่ะ ก็คือแบบเพิ่งไปขอจอจาก พี่เข้ามาแล้วเขาก็ให้มาไงแล้วแบบ เหี้ยแล้วสายจอกูไม่มีชิบหายละ
อืม
ต้องหาซื้อใหม่อย่างเดียว
พี่ดัน
ไอตอนนี้เท้าเสือทำเลย
หาคลิปมาดูว่าจะทำอะไรดีต่อเพราะว่ากูไม่รู้เลยว่าตอนนี้กูจะต้องสร้างอะไรต่อดี
เอ้า ทุนทำไม
หลานถ้าเป็นไปได้เปลี่ยนกำแพงบ้านให้มันเป็นหินขาวด้วยก็ดีนะ
อ่ะ
กำแพงบ้าน
ได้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  เปลี่ยนเป็นอะไรนะหินใช่ปะ
อืมหินขาว
คิดเลย
โอ้ย
อ๋อกูลืมต่อ ตาย
เพลงที่อะไรวะเนี่ยเพลงปลาทอง
เพลงปะโถ
เพลงปะทอง
เฮ้ยอ๋อเพลงปันปันนี่เหี้ย
อ่านเป็นเพลงปะทอง อ๋อ นี่ปะ นักกี้อยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่ทางโน้นโอเคมัน
ตรงกำแพงทำกำแพงอยู่
ทำกำแพงอยู่
กำแพงนอกอะ
อ่า
อันนี้แก้กำแพงให้ใหม่เพราะว่า ตอนที่ทำตอนแรกอะมันเหมือนแบบ ไอตอนที่กำแพงนอกมันไปอยู่ข้างในอะมันพอดูปุ๊บมันเหมือนว่ามันเป็นกำแพงนอกมากกว่าก็เลยแบบสลับข้าง
อ่าใช่หินนี้ปะ เดือนไหน
ไม่หินสีขาวอะ
ไหนวะ เออ
อยากได้ไอหินแบบนี้ ไอหินแบบนี้
ได้ได้
โอ้ยค้างทำเหี้ยอะไร
อันนี้ปะ
ใครกดกด
นี่ไอหินนี่หินนี่
อ๋อ
ลุงลุงลุง
โอเคโอเคโอเคได้
ลุงลุงไปเลยนะ คือ
ลุง
ไม่ทราบว่าคุณเอา
ลุงเลย
เดี๋ยววะ
คุณควรตกใจอะไรก่อนนี้ระหว่างลุงวิลเลจแม่งเอาลาม่าขึ้นไปข้างบน
โอเค
รั้วกับปลาหมึกที่ตายข้างบน
ทั้งสอง
ต้องรีบูทบ้านนั้นด้วย
เอ้ยกูท้อใจกับชีวิตว่าปลาหมึกเป็นสิ่งมีชีวิตที่โง่พอกับค้างคาว
เออ
ก็เนี่ยมึงมาดูเนี่ยไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวทีพีขอ ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ส่วนลุง ลุงครับ คือ กูอยากจะบอกมึงว่า มาทำเชี่ยอะไรตรงนี้วะ
แต่ว่าโอ้วาร์ปมาค้างเลย นี่แหละ
เออ นู่นเอา คือ
What the fuck
อือหือ
กูเจอมันเมื่อกี้กูเห็นมันตายไปสองสามตัวแล้วนะนี่อีกตัวแล้วเนี่ย แล้วเมย์ข้างแล้วเมย์ตรงนั้นป่ะ ถ้าอีกตัวนั้นขึ้นมาอีกกูจะไม่แปลกใจละ
ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย
เอาไงกับลุงดีวะลุงไปไหนแล้ววะน่ะ
กูฆ่ามันทิ้งไปแล้ว
อ๋อตายหมดแล้วโอเค
ไอ้ลุงพ่อค้าเล่ร่อนนะกูฆ่าทิ้งไปแล้วไอ้เหี้ย
ผ่านมาแล้วหลายสิบปีมึงก็ยังจะกระโดดอยู่ตรงนี้ไอ้สัส
ปล่อยลุงไปเลย ไม่รู้จะทำไงแล้ว
กูว่าไม่เข้าใจชีวิตลุงแกเหมือนกันว่าสรุปแล้วลุงแกมาทำ
<chuckles>
โอ้ย
อีกสวัม
บีสวอมเรียกทำไม
ที่พูดบีสวรรค์ไม่ใช่อะไรนะผึ้งมันบินผ่านหน้าไปตะกี้
<laughs> เพิ่งบินผ่านหน้าไปตะกี้ อ้าว
ถ้าดูจากไลน์นะจะเห็นผึ้งบินอยู่หารังไม่เจอเพราะว่ารังโดนทุบออกไปแล้ว
นั่น สงสารผึ้งว่ะ
ตรงนอกกำแพงเลยอยู่ไม่ไกลนี่เอง
อืม
เฮ้ยวืด เฮ้ยชนกูทำไม ผึ้งบินชน
ผึ้งบินชน
ลองกดแท็บดูแล้วดูเน็ตของแต่ละคนซิ
โอ้
ถ้ากำแพงเป็นสีขาว ว้าว
ของมึงหนักสุดเลย
กูได้
ของกูยังพอทนของมึงคือหนักเลย
ของกูพอเลย
พอเลยเนี่ย
เออ
ต้องเปลี่ยน ทุกอย่างเลย หนึ่ง
นั่นไงเน็ตกูเริ่มกากแล้วพออยู่ตอนกลางคืน กากกว่าเดิมอีก
เวลาใช้เน็ตบ้านไลฟ์มันก็จะประมาณนี้ ใช้เน็ตส่วนตัวได้ไหมมันใช้ได้เว้ยแต่มันจะติดปัญหาที่ว่ามันจะหลุดเซิร์ฟหลุดดิส นั่นแหละคือข้อเสีย แต่ถามว่าอยากซื้อ 3BB ไหมก็อยากซื้อ หาซื้อเอามาตั้งเอาไว้แบบตั้งเน็ตที่บ้าน จะได้ใช้แบบสะดวก